กลับมาเจอกันในช่วงสุดท้าย มิ้งมีข่าวนี้มากระจายค่ะ
คบหาดูใจกันมาได้พักใหญ่ แต่คู่รักนักล่าฝันหนุ่มแม็กกับสาวปุยฝ้ายก็ยังปากแข็งไม่ยอมรับออกสื่อว่าเป็นแฟนกัน แต่ภาพที่เห็นทั้งคู่ตอนมาถ่ายโปสเตอร์เพื่อโปรโมทละครเวทีเรื่องโกหลังวัง The Musical ตอนรักนี้คือนิรันดร์ที่ทั้งคู่เล่นเป็นพระนางนั้น คอย take care กันและกันตลอดตลอด ไม่ใช่แฟนทำแทนกันไม่ได้นะคะ
คือจริงๆแล้วคือแม็กแม็กกับฝ้ายเราสนิทกันมากครับคือฝ้ายฝ้ายเขาเป็นทุกอย่างแหละคือคือเขาครบครับจริงๆครับก็ก็ทุกๆเรื่องแม็กคุยกับฝ้ายได้หมด
เรียกว่าแฟนกันได้ไหมตอนนี้
แบบเป็นพ่อค่ะ เป็นพ่อค่ะ เป็นพ่อจริงๆว่าพี่แม็กแบบว่าคือแบบจะคอยแบบเตือนคอยดูแลคือพี่แม็กเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่
<laughs> มีเวลาคือเราเราเน้นกินนะ
อืม
เน้นหาอะไรอร่อยอร่อยอร่อยกินเงี้ยครับ
อย่าไปบอกสิเขารู้หมดแล้วเนี่ย
เรียกได้ว่าคือตอนนี้เราทั้งคู่เนี่ยถ้าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดถ้าเกิดเป็นคนอื่นนี่ไม่ใช่เลยใช่ไหมถ้ามี
ฝาก
คือ
คนอื่นไป
ฝากดูด้วยค่ะ
<laughs> ครับฝากดาวใจดูด้วยนะครับว่าเขาไปไหนบ้างอ่า
ทิ้งท้ายให้อารมณ์ดีกันเป็นประจำอาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้ไปดูลีลาปลาไหลใส่สเก็ตของคาสโนวาตัวพ่อวีรภาพ ที่เหยี่ยวข่าวเราจะขอสัมภาษณ์หนุ่มวีก็งัดเอาสารพัดข้ออ้างนี่นั่นโน่น เพื่อจะชิ่งหนีแบบเนียนๆ
หายไม่สบายยัง แล้ว แล้ว นิดนึง โอ้ยอีกแล้ว นิดนึงวันนี้ใบเตยมาด้วยนะใบเตยมาด้วย
ถ่ายละครตาม ผอมลงนะสวยมากนะ
โอ้ย
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากมันชู แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้